ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ได้มีดราม่าเกี่ยวกับวงการเกมมือถือนะครับซึ่งก็จะเป็นเกม rov กับเกม Mobile Legends ใช่ไหมซึ่งในช่วงดราม่าเนี้ยผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมสองเกมนี้ลงอย่างเยอะนะครับก็คือว่าได้มีคนมากมายเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าเออเกมนั้นมันอย่างนั้นเกมนี้มันอย่างนี้มีหลายคอมเมนต์ที่ก็พูดมีเหตุผลครับมีหลายคอมเมนต์ที่ก็เหมือนเข้ามาปั่นเฉยๆแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากใช่ไหมแต่ยิ่งเวลาผ่านไปนะครับมันก็เริ่มจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเกม Mobile Legends ที่แบบว่าสาเหตุที่ไม่กล้าเล่นเกม Mobile Legends เนี่ยก็เพราะว่าแบบนี้แบบนั้นนะครับซึ่งผมก็เออเก็บมาคิดแล้วก็พยายามจะรวบรวมคอมเมนต์นะครับว่าเอ้ยคอมเมนต์ในแนวทางเนี้ยมันเนี่ยมีเยอะแค่ไหนครับแล้วผมนะครับก็ทำการรวบรวมมาแล้วก็ทำการตีความนะครับพยายามจะ analysis สิ่งที่คนเนี่ยคอมเมนต์มาครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่คอมเมนต์นะครับผมเนี่ยก็วัดจากบุคคลรอบกายด้วยว่าเออเขาเนี่ยคิดกับเกม Mobile Legends ยังไงนะครับจนสุดท้ายนะครับผมก็ได้มาประมาณสามหัวข้อนะซึ่งมันจะมีหัวข้ออะไรบ้างที่ทำให้คนเนี่ยไม่กล้าเล่นเกม Mobile Legends ครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับโอเคครับมาที่ข้อแรกนะก็คือความยากของเกมคือต่อให้ผมจะเป็นผู้เล่น MOBA ที่เล่น MOBA มาตลอดชีวิตนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่าเกม Mobile Legends เนี่ยมันยากจริงครับคือถ้าเทียบกับ rov นะคือมันยากคนละขั้วเลยมันทำให้ผู้เล่น rov หลายคนที่แบบเอออยากจะมาลองอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนแบบมาทดลองทรมานตัวเองนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ผู้เล่น rov หรอกมันก็เป็นกับทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่มาจาก rov คือด้วย setting เกมที่มันค่อนข้างจะยากครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มันค่อนข้างจะหลากหลายในด้าน skill นะครับคือ skill เนี่ยมันซับซ้อนมากๆแล้วก็ไหนจะเรื่องไอเทมที่มันค่อนข้างจะมีความหลากหลายอีกเช่นกันคือแต่ละไอเทมเนี่ยก็ต้องไปอ่านกันอีกนะครับว่าไอเทมเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างมันมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าไอเทมเนี้ยมันใช้กับอะไรได้บ้างใช้กับแท้งได้ไหมใช้กับ mage ได้ไหมหรือว่ามันใช้ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีเรื่อง map ที่มันจะเปลี่ยนทุกตาซึ่งให้ตายเลยครับคือถ้าคนแบบไม่ได้อยากจะมาเล่นเกมนี้จริงๆนะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องเออหาข้อมูลหาอะไรเยอะขนาดเนี้ยทำไมทำไมมันต้องศึกษาอะไรขนาดเนี้ยมันทำให้บางคนที่แบบเออไม่ได้อยากมาเล่นเกมนี้จริงๆหรือว่าไม่มีความอดทนมากพอเนี่ยเขาก็อาจจะเออตัดสินใจที่จะกลับไปเล่นเกมที่เขาเนี่ยเคยเล่นจะดีกว่านะคือมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับมันเป็น mindset ของคนที่เป็นคนปกติทั่วไปคือถ้าเราไม่ชอบหรือว่าไม่มีความสุขกับมันเนี่ยก็แค่เลิกเล่นใช่ไหมก็กลับไปเล่นเกม rov หรือไม่ก็เกมอื่นที่เราเนี่ยเคยเล่นนะครับถึงเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีพอหรือว่ามันอาจจะไม่ได้สนุกเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ยากเท่า Mobile Legends อะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมมองว่าเออเราควรจะเล่นให้มันถึงแก่นแท้ของเกมก่อนค่อยมาตัดสินกันนะครับคือ point หรือจุดสำคัญอ่ะมันคือคำว่าเกมมันยากเว้ยแต่เกมมันไม่ได้แย่เกมมันสนุกมากถ้าคุณเนี่ยเข้าใจ แล้วก็มีความอดทนมากพอ คือมันเป็นเกมที่คือผมกล้าพูดเลยว่ามันคือเกม MOBA เป็นเกม MOBA หนึ่งในเกม MOBA ที่ดีที่สุดในมือถือแล้วนะครับ คืออาจจะบอกว่าใน MOBA ของมือถือเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะ แต่ว่าผมก็มองว่าในด้าน gameplay เนี่ย Mobile Legends เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ผมจะไม่นับเรื่องสังคมก็แล้วกัน คือสังคมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมนะครับ มันเกี่ยวกับผู้เล่นที่เออมึงสรรสร้างกันขึ้นมาเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผู้พัฒนานะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับตัวเกมด้วย คือเราไม่สามารถไปควบคุมคนได้นะ แต่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องสังคมเนี่ยอืมมันพูดยากนะ ผมก็เลยเออไม่พูดละกัน เรามาโฟกัสภาพรวมของเกมดีกว่าว่ามันเออมันก็ดี มันไม่ได้แย่นะครับ ขอแค่คุณเนี่ยลองเปิดใจสักหน่อย แล้วคุณเนี่ยก็อาจจะเจอกับเกม MOBA ที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ครับ แล้วข้อที่สองนะครับ มันเป็นเรื่องกราฟิกนะครับที่คนเนี่ยไม่ตัดสินใจเล่น Mobile Legends เพราะว่าเหมือนภาพมันกาก คนก็เลยไม่อยากเล่น ซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ไม่มีเหตุผลมากพอก็คือการเลือกเล่นเกมเนี่ยมันก็โอเคมันก็อาจจะมีเรื่องภาพเข้ามาเกี่ยว แต่ภาพของ Mobile Legends อ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะครับ คือมันก็มันก็อยู่ในคุณภาพที่เออมันไม่ได้ล้าสมัยนะครับ แต่ว่ามันแค่ถูกออกแบบมาให้เจาะกลุ่มผู้เล่นที่มันกว้างกว่าเกมที่ผมเนี่ยไม่อยากจะยกตัวอย่างก็คือเกม rov นะครับ rov เนี่ยเขาเจาะอยู่ไม่เยอะครับ เขาพยายามจะเจาะตลาดไทย ซึ่งมันก็เจาะได้จริงๆ ในการทำภาพแบบนี้ออกมานะครับ แต่ว่าสำหรับ Mobile Legends เนี่ยคือเขาพยายามจะเจาะผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้มีมือถือแรง อาจจะเป็นมือถือสเปคกลางๆ แต่ว่าถามว่าภาพมันกากไหมมันไม่นะผมว่าผมก็ต้องขอค้านคำว่าภาพกากสำหรับเกม Mobile Legends นะ คือต่อให้ภาพรวมอ่ะมันอาจจะไม่สวย แต่ว่าเออไอพวก detail ตาม map หรือว่าตาม skill ของตัวละครเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็แบบมันดีแบบมินิมอลอ่ะมันไม่มันมันไม่หนักเครื่องอ่ะก็ถือเป็นการออกแบบที่มินิมอลดูสวยงามแล้วก็ไม่ดูล้าสมัย มันก็ยังดูดีในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเกมภาพกากแต่อย่างไรนะ ผมแค่มองว่ามันเป็นเกมที่มีธีมแล้วก็มีแนวทางเป็นของตัวเองครับ คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่ากราฟิกแบบนี้มันโอเคแล้วสำหรับเกมเขา เพราะว่าถ้าสังเกตจากการอัปเดตต่างๆที่ผ่านมานะครับ คือจากภาพจำที่ผมเนี่ยเคยเล่นตอนเด็กเนี่ยแล้วก็มาภาพจำตอนนี้คือ map เนี่ยมันเปลี่ยนไม่มาก แล้วก็กราฟิกเนี่ยก็ยังคงความเป็น Mobile Legends ไว้อยู่ครับ ซึ่งก็มันก็หมายความว่ากราฟิกแบบนี้มันโอเคแล้วในกลุ่มผู้เล่น ในเมื่อไม่มีคนมีปัญหาเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน มันก็ยังโอเคแล้วสำหรับผู้ที่เล่นเกมของเขานะครับ คือเขาก็ฟังเสียงของคนที่เล่นเกมเขานะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาฟังเสียงคนที่ไม่เล่นเกมเขาทำไม ซึ่งมันก็ดู make sense ดี แล้วคืออีกอย่างที่ผมเนี่ยอยากจะชื่นชมนะครับ ในเรื่องกราฟิกเนี่ยมันก็จะมีการเอ่อดีไซน์ตัวละครด้วยใช่ไหม ซึ่งเกม Mobile Legends เนี่ยมันจะมีการ revamp หรือว่า rework ตัวละคร หรือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนตัวละครนั่นแหละ ซึ่งมันมีการปรับเปลี่ยนบ่อยมากๆ ไม่มีการปล่อยตัวละครไหนลอยแพเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าตัวไหนมันเก่าแล้วเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนซะให้มันเนี่ยสามารถเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้ ให้มันเนี่ยยังมีคนเล่นอยู่ครับ ให้มันแบบว่าเออไม่เป็นทรัพยากรที่สูญเปล่าที่แบบเออวางตั้งไว้โง่ๆอะไรอย่างนี้ ซึ่งสรุปแล้วนะครับผมมองว่าเออมันก็ไม่ได้ภาพกาก คนที่บอกว่ากากเนี่ยก็อาจจะ พูดถูกหรือว่าพูดผิดเนี่ยก็แล้วแต่เออความคิดหรือว่าดุลยพินิจของเรานะครับแต่ผมมองว่าเรื่องกราฟิกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเอามาเป็นหัวข้อในการเลือกเล่นเกมขนาดนั้นนะครับก็ลองดู gameplay ดูสิ่งที่เกมเนี้ยจะมอบให้คุณได้ไม่ว่าจะเป็นความสนุกหรือว่าคุณภาพเนี่ยก็ควรจะเอามาเป็นการประกอบการเลือกการเล่นเกมนะครับซึ่งก็โอเคหัวข้อเนี้ยมันไม่สามารถสรุปได้นะครับคือมันแล้วแต่ความคิดคนนะนานาจิตตังเนี่ยใครจะมองยังไงก็โอเคแล้วแต่คุณจะมองแล้วกันแต่ผมแค่อยากจะให้คุณลองนะใครอยากจะลองก็ลองสักครั้งครับถ้ามันสนุกเนี่ยค่อยเล่นต่อเนาะโอเคครับมาที่หัวข้อที่สามนะก็จะเป็นเรื่องดราม่าต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับเกม Mobile Legends นะครับอย่างที่เรานะครับรู้กันว่าเกม Mobile Legends เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็มีเอ่อมีเรื่องเยอะครับมีดราม่าว่าไปก๊อป League of Legends บ้างก๊อปเกมนั้นก๊อปเกมนี้ครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องในอดีตไปแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้โอกาส Mobile Legends สักครั้งหนึ่งคือผมไม่ได้บอกว่าการก๊อปมันดีนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วนะครับคือมันควรจะผ่านไปได้แล้วผมมองว่าเราควรจะมองที่ปัจจุบันมากกว่านะคืออย่างที่บอกครับว่าเกมมันดีแล้วเรื่องดราม่าที่เขาว่าก๊อปเนี่ยก็มีการแก้ไขแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าให้อภัยนะครับไม่เหมือนกับบางค่ายที่เขาแบบเออคนด่าทั้งประเทศก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเออทางตัวเกมเนี่ยเขาก็รู้ตัวแล้วเขาก็รู้จักปรับแล้วก็ปรุงตัวเองครับทำอาหารหรือไงวะเนี่ยไม่ใช่คืออย่างที่บอกครับว่าค่ายเกมของ Mobile Legends เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะฟังเสียงจากผู้เล่นนะครับซึ่งมันหาได้ยากมากในปัจจุบันนะครับมันยากมากๆในปัจจุบันที่ไม่ค่อยจะมีเกมที่มันดีออกมามีแต่เกมแดกสมองแล้วก็โฆษณาปัญญาอ่อนนะครับโอเคโอเคมันก็อาจจะหลุดหัวข้อไปผมจะสรุปง่ายๆเลยก็แล้วกันส่วนตัวเนี่ยมองว่าการก๊อปของเกม Mobile Legends เนี่ยค่อนข้างจะเออมันก็ไม่ดีนะครับในมุมมองสมัยก่อนผมมองว่ามันไม่มันไม่มันไม่ถูกต้องอ่ะแต่พอโตมาแล้วเนี่ยผมก็ได้มาเห็นเกมแล้วก็ดูภาพรวมมันก็โอเคนะอะไรที่มันเคยผ่านมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าผ่านไปก็แล้วกันครับก็ถือว่าให้โอกาส Mobile Legends อีกสักครั้งหนึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้นะลองเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวเองก็ได้นะบางทีคุณเนี่ยก็อาจจะตกผลึกอะไรบางอย่างได้แล้วก็รู้สึกว่าเออเกมนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยโอเคข้อเนี้ยมันก็จะจบเท่านี้นะครับอ่ะมาสรุปท้ายคลิปนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกม Mobile Legends เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเกมที่ดีเกมนึงถึงในอดีตเนี่ยจะมีเรื่องราวมากมายนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของเกมแล้วก็ gameplay งานภาพอะไรก็ตามแต่เนี่ยผมมองว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วก็ดีเกินคาดด้วยซ้ำไปนะครับเอาตรงๆนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอคติกับเกม Mobile Legends นะครับก็คืออย่างที่พูดไปแหละมันมีภาพจำแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่แบบเออมันเกิดขึ้นในอดีตนะเนาะมันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่มันขัดขวางเราแล้วก็ฉุดดึงตัวเราไว้ทางด้านความคิดแล้วก็มุมมองนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่อยากจะลองเล่นเกม Mobile Legends แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องแบบเออความอุปทานหมู่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปเล่นเกมอื่นได้เนื่องจากเราอาจจะไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเนาะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่นะ เราก็แค่แบบเออมาเล่น Mobile Legends หน่อย แล้วก็เล่นเกมที่เราเนี่ยเคยเล่นอยู่ประจำก็ก็เล่นก็เล่นไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องลบออกนะ คือมันไม่มีใครบอกว่าคุณเนี่ยต้องเล่นแค่ ROV คุณเนี่ยต้องเล่นแค่ Mobile Legends ครับ คือมันสามารถเล่นได้ คือบางคนเนี่ยเล่นแบบโอ้โห สี่ห้า เกมนะครับ คือก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเล่นได้ยังไงนะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แปลกและก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ มันก็ถือเป็นเรื่องปกติของวงการเกม แล้วก็วงการเกมเมอร์นะครับ ซึ่งโอเค เราอาจจะมีเกมที่เราเนี่ยอยากจะเล่นหลายเกม มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่อะไร อ่ะโอเค วันนี้ก็อาจจะมีเท่านี้นะครับ ซึ่งมันมีหลายเรื่องมากๆที่อยากจะมาพูดแล้วก็แลกความคิดเห็นแล้วก็แลกประสบการณ์กันนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยเราจะมีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับ แต่ว่ามันก็อาจจะนานหน่อยเพราะว่าคือผมเป็นคนที่ทำคลิปตาม feel นะ ก็คือถ้าไม่มี feel เนี่ยก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างจะอินดี้เกินนะครับ แต่ว่าก็เป็นสไตล์ของผมก็แล้วกัน วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย